สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี นี้ หลายๆท่านนะครับได้แนะนำว่าคือไป นำชมพระพุทธรูปหินทรายนะครับแล้วก็พระพุทธรูป ที่หลวงปู่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือว่าหลวงปู่ปวงธรรมปัญโยเนาะอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีคมคำรูปก่อนนะครับได้ไปรวบรวมไว้ จะเห็นได้ว่าพระพุทธรูปหินทรายเนี่ยที่เขาหันอยู่นี่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ตามโบราณสถานเวียงล้อหรืออยู่ตามโบราณสถาน ในเขตพะเยานะครับบอกว่าจะอยู่ในช่วงยุคใดเนาะหลวงปู่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์นะครับหลวงปู่ท่านก็ได้รวบรวมพุทธศิลปะพุทธรูปหินทรายของพะเยาเนี่ยเป็น พุทธศิลปะที่โดดเด่นที่สุดของพะเยานะครับก็คือช่างสกุลพะเยานี่จะ ได้ เก่งหรือว่ามีชื่อเสียงในด้านหินทรายนะครับส่วนที่ท่านหันอยู่ทั้งหมดนี่นะครับ เรียงรายกันอยู่นี่ก็คือตั้งอยู่ศาลาร้ายหรือว่าศาลาบาท ของวัดศรีคมคำพระรามหลวงนะครับท่านหันได้ว่า พุทธศิลปะทั้งหมดเนี่ยบางองค์นะครับก็จะมี เป็นแบบลงรักปิดทองนะครับอย่างเช่นองค์นี้เนาะ เราก็จะได้หันซึ่งคราบของรักนะครับหรือว่าคนเมืองพูดง่ายๆว่าฮักเนาะ ทาฮักเพื่อที่จะได้รักษาอุณหภูมิรักษา เนื้อขององค์พระพุทธรูปไว้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่หลวงปู่ก็ได้รวบรวมไว้ที่นี่นะครับเพื่อท่านได้มากราบสักการะบูชาที่หลัง พระวิหารของวัดศรีคมคำนะครับท่านจะหันได้ว่าเวลาเขาไปแอวกรุงเทพเนี่ย วัดเบญจมบพิตรก็ดีวัดอรุณก็ดีวัดอะไรอย่างก็ดีครับแต่ละตีแต่ละวัดเนี่ยก็จะได้ นำพระพุทธรูปมาเรียงรายกันไว้ที่ศาลาบาทนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ในคลิปนี้นะครับก็จะได้มารีวิวให้ทุกท่านได้หันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอสวัสดีครับ
ครับในคลิปนี้ขออนุญาตฝาก ช่อง YouTube Channel นะครับ ฝากทุกๆท่านกดไลค์กดหัวใจกด Subscribe เหมือนกับ TikTok ให้ผมหน่อยนะครับ ยังไงแล้วผมจะได้นำสิ่งดีๆสาระที่น่ารู้มาแบ่งปันทุกๆท่านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ